สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดา
ตึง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 ้ตึง Happy New Year
เย กลับ มาในคุยข้างสนามเทป Happy New Year นะคะ เราก็จะรวบรวมความสนุกสนานที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เรามีแขกรับเชิญอะไรมีเทปไหนน่าสนใจบ้างและแน่นอน
ครับ
ส่งท้ายปีแบบนี้เราก็ต้องมีของแจกวันนี้ 3 ชิ้นเลย มีนี่ค่ะ ลูกฟุตบอล
ถือหมวกบาสบรอซ่า
คันไหม
บรอซ่า
จริงๆมันควรจะต้องให้ฉันถือนะคะอันนั้น
ครับผม
ก็ไม่แล้วอยากได้อะไรนะ ก็ตอบความคิดเห็นของคุณเข้ามานะ ว่าคุณชอบเทปไหนของคุยข้างสนามในปีนี้มากที่สุดส่งมาที่
ใช่ ครับ
4747800 วงเล็บว่าอยากได้อะไรด้วยนะคะ
นี่ด้วย
อย่าลืมเหตุผลนะว่าชอบเทปนี้เพราะอะไร
ใช่ครับชอบเทปพี่วีรศักดิ์มากที่สุดเพราะอะไรเพราะแม่
ใช่ เพราะ แม่ก็ชอบนะครับ
ชอบนะครัช
ชอบนะครับ
ชอบนะครัช
ปีนี้เนี่ยก็มี
ครับ
ทีมสโมสรฟุตบอลมาเยอะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมดูกันเต็มอิ่มเลยก็มีอีก2สโมสรในเบรกนี้ที่เราจะรวบรวมบรรยากาศมาให้ดูกัน
เชลซีกับลิเวอร์พูล
ใช่แล้ว
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะฮะความแตกต่างนะครับเชลซีเนี่ยเราก็จะได้เห็นพี่นิน่าเนี่ยประมาณออกกล้องประมาณว่าเซเลบ
อะไรคะ
2-3 ครั้งแต่ถ้าลิเวอร์พูลเนี่ยพี่นิน่าเป็นพิธีกรหลักสวัสดีค่ะตอนนี้นิน่าอยู่ที่
ไปตามหากันในสนามบอลจำได้ไหม
ดอนเมือง และสิ่งที่ไฮที่สุดเชื่อไหมครับตอนที่ไปดอนเมืองครับ คนรอเต็มฮะพี่นิน่านั่งรถตู้ไว้ใช่ไหมจอดจึ๊กแล้วเปิดประตูปั๊บลงมาอย่างกับดาราฮอลลีวูด ผมขอถ่ายรูปเต็มคือต้องบอกว่า คนขับของพี่สุดยอดนะฮะเลือกส่งได้แบบว่าตรงที่จริงๆจอดปุ๊บลงมานี่คือแบบโอ้โหพี่คือฆ่ากันดีกว่า
ก็ไม่รู้ว่าไปตรงไหนอะ
<laughs> แล้วคนนี้ครับฆ่าผมกลางเดอะค็อปบอกว่าป๊อปเชียร์แมนยู
แมนยู
คือแบบ
เอานี่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเดี๋ยวไปดูเชลซีกันก่อนแล้วก็ไปดูลิเวอร์พูล
ครับ
ไปดูกันค่ะ ทีมเชลซีนักเตะสตาฟโค้ชน่ารักมาก
น่ารัก จริง
มากมากมากจนตัวเองเนี่ยอิจฉาแฟนเชลซีเลย
<laughs> ก็จริงนะแล้วเขาเตรียมการมาดีอะพี่ผมว่า และนี่เป็นข้างในนะครับที่ สื่อมวลชนแล้วก็ผู้สื่อข่าวแบบ Exclusive เนี่ยเข้าไปเก็บภาพไปให้นะครับตอนที่ลงมาใช่ไหมครับพี่
ปั๊บ ดีสวัสดีนะคะไหว้ทักทายแบบไทยนี่จะบอกว่าบรรดานักเตะเชลซีเขาชอบวิธีการไหว้มากเลยนะ
เออ
รู้สึกว่าเอเซียงมั้งที่แบบเอเซียงก่อนไม่แน่ใจที่ทวีตรูปตัวเองไหว้อะไม่ใช่ทวีตถ่าย IG รูปตัวเองไหว้อะ
อ๋อเหรอ ผู้ชมครับลองสังเกตดูดีๆว่ามือของพี่เล็กถืออะไรครับ
นี่นะครับผมได้ขอนมูแล้วครับว่าปีนี้ใบแรกที่นมูให้เราคือใบนี้เหมือนที่ปี 2004 ที่นมูมาครับ
มีความมั่นใจขนาดนั้นเลยว่าปีนี้เชลซีจะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก
ครับผมแน่นอนครับเพราะตอนนี้คู่แข่งเราถ้ามองดูเลยน่าจะมีแค่แมนซิตี้ครับ
อ้าว เท้าซ้ายแบบนี้
แวบเรียบร้อย
ไม่ใช่โมเสสหรอก
1-0
ครับ
แต่ชอบเลขไทยบนหลังเสื้อเชลซีมาก
ใหญ่ไปไหม
เฮ้ยแต่มันสวยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยนี่มัน
นี่คือประเทศไทย
ถ้าพี่เป็นนักเตะพี่จะเอากลับไปนะมันเจ๋งอะ
คนเนี้ยเสียงกรี๊ดดังที่สุดในครึ่งเวลาหลังครับเอเดนอาซา
โอ้เอเดนฮาซามีคนเขาน่ารักมากนะเขาก็คอย retweet เล่นทวิตเตอร์นะคอย retweet แล้วมีผู้หญิงคนนึงอ่ะเป็นแฟนคลับเขานั่นแหละเขียนว่า marry me
อ๋อเหรอ
แล้ว he ก็ตอบไปว่า sorry I'm married
นี่
น่ารักมากแล้วแบบมีรูปผู้หญิงคนนั้นชูป้ายอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับสี่สาวสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ Hello.
Hello.
Where do you from?
From England.
From England?
Yeah, we're all from England.
Why you support Chelsea?
Because we're from England, so they're our home team. And we've all grown up to support them because our parents support them.
What is your favorite player?
Frank Lampard.
Frank Lampard.
Yeah.
But today he didn't play. He got injured. What do you think?
I'm upset. Yeah. <laughs> Hopefully he's okay.
<laughs> And what do you think when Jose Mourinho is coming back at Stamford Bridge?
I think it'll be good for the team because obviously last year they didn't have a very good season with Rafa Benitez and that, so hopefully they can do better this season.
Many thanks. Many thanks for today. Thank you ครับ Thank you ครับ The last thing is Chelsea, Chelsea.
Chelsea!
ไหนบอกว่าหลังจาก6 โมงเย็นไม่รับงานครับ
วันนี้พิเศษค่ะ วันนี้เข้าโครงการฝากลูกไว้กับพ่อค่ะฝากลูกไว้กับสามีนะอยู่พ่อบ้านไปก่อนนะลูก
ครับ
ตอนนี้แม่มีหน้าที่ภาระที่จะต้องทำเพราะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะท่าอากาศยานดอนเมืองนั่นเองกำลังรอรับ
ใช่แล้ว ลิเวอร์พูล in Thailand
ใช่
นักบอลของลิเวอร์พูลครับค่อยๆเดินลงมาครับสู่ประเทศไทยครับ แล้วคนนี้ครับสตีเวนเจอราร์ดครับกับเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับ มายืนเตรียมสวัสดีไทยแลนด์แล้วครับ แล้วคนที่เสียงดังที่สุดครับโซเรสแฟนบอลตะโกนโซเรสโซเรสนะครับจนเขาต้องหันไปมองเลยครับ ตกใจเหมือนกันนะครับโหเสียงดังกระหึ่มจริงๆเบนจอห์นสันครับมาร์ตินสเกอร์เทลสจวตดาวนิงครับ แบรดโจนส์แล้วก็แดเนียลแอเกอร์
There's of The game. And just to prove how good we are, we'll do it once again. We've got another team to beat.
แต่ว่าน่าชื่นชมมากๆคือร็อบบี้ฟาวเลอร์ครับคุณผู้ชม เขาไม่ยอมแพ้นะครับรู้ว่าเด็กไทยฟัง สำเนียงเขาไม่ค่อยออกเนี่ยเขาก็พยายามทำให้เห็นนะครับว่า ต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับน่ารักมากครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับ The God ครับ Robbie Fowler เลยครับ Hello Robbie.
How are you, okay?
Really nice to meet you. What about the physical
Yeah.
Asian players smaller?
Look, I know. I mean, I know that's a trait, if you like, that's been throughout a lot of Asian players. But look, technical wise, I mean, I was lucky enough to play, and I seen some unbelievable technical players. The understanding of the game probably needed to improve. You know, when to pass, where to pass. I'm all for dribbling in the right areas and doing the right stuff in the right areas, but the understanding of the game needs to improve. So it doesn't really matter how big you are, but if you understand probably a little bit, if you understand the game a little bit more as opposed to when to pass, you know, how to pass, you can become better players, you know, regardless of your size. I mean, look at Messi. Messi's, you know, 5'5", 5'6", so he's the best player in the world. So it doesn't matter how big you are.
Yeah. Okay. Thank you. Thank you, Robbie. Thank you. และแล้วก็มาถึงนะครับวันที่ทุกคนรอคอยนะครับ ทีมชาติไทยชุดซีเกมอายุต่ำกว่า 23 ปีนะครับจะเจอกับลิเวอร์พูลครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูเกมนะครับเราไปดูหน้าสนามครับคุณผู้ชมครับมีอะไรน่าสนใจเยอะมากครับลองดูครับ
Be afraid of the dark. Of the sky and the sweet silver song. Walk on.
โอ้ความรู้สึกมัน
ลิเวอร์พูล
ยังกรุ่นอยู่เลยอะ
โปรดิวเซอร์ผมนะครับ
ทำไมคะ
ไปที่สนามบอกว่าพี่นิหน่านี่ได้พี่นิหน่าพูดเสร็จปุ๊บหันกันไปดิเอา Sweet Home in your heart
อินเยอะ อินสุดอินสุดจ้ะ
แล้วคือหันไปนี่คือไม่ได้ร้องคนเดียวนะร้องเป็นหมู่คณะกับร้องกับสามี
ถูก <laughs> ไม่จะบอกว่าอย่างนี้คือเป็นเหมือนป๊อปไงคือทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่จำได้ตั้งแต่ปีประมาณแบบช่วงนั้นที่ยังเรียนอยู่อ่ะ
ครับ เฮสกี้ใช่ไหม
พอยังเรียนอยู่ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากใช่ไหมก็พยายามดิ้นรนทุกวิถีทาง
หนีเรียน
ไม่ใช่หนีเรียนก็พยายามดิ้นรนทุกวิถีทางที่จะได้ให้เข้าไปสัมผัสแบบใกล้ชิดอะไรอย่างนี้
<laughs> อ๋อ โอเค พี่ไม่หนีเรียนเลยอ่ะ
พอแบบเนี้ยพอได้มาทำงานก็ประทับใจมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้จนปีนี้อย่างล่าสุดพี่ก็ไปเป็นพิธีกร
ใช่ป่ะ
ให้ LFC TV
โอ้เทพมากเป็นพิธีกรนี่เป็นต้องบอกเป็นพรีเซนเตอร์ป่ะ
เป็นเขาบอกเป็นไทยพรีเซนเตอร์ใช่
ใช่ป่ะโอ้โหเก่งมากสุดยอดนะฮะตบมือให้หน่อย
ของเมืองไทย
ไทยพรีเซนเตอร์ของลิเวอร์พูล LFC TV
น้ำตาจะไหลอัดกรอบไว้ที่ข้างบ้านที่ฝาบ้าน
คนนี้เลยฮะ นิดเดียวเกือบแล้วนิดเดียว
<laughs> คุณผู้ชมขาหัวเราะเสียอาการมากเลยอ้าวเดี๋ยวย้ำ SMS ของเราวันนี้อยากแจกอยากแจก
เกือบแล้ว
อยากแจก
SMS ครับ คุณผู้ชมชอบคุยข้างสนาม 2013 เนี่ยทั้งปีมกราคมจนถึงธันวาคมเนี่ยชอบเทปไหนมากที่สุดครับขอเหตุผลด้วยเดี๋ยวมีให้ดูกันเรื่อยๆนะ
ใช่แล้ว ค่ะส่งมาที่ 4747800 นะส่งมากมีสิทธิ์มาก
พยายามจะพัฒนาเทปให้กับคุณผู้ชม
ครับ
นะก็ไปดูมาโอ้โหก็แหมเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกันนะฉากเชิกอะไรต่างๆ
ใช่แล้ว สุดยอด
นะครับ 4747800 ครับวันนี้ของที่แจกนะครับนอกเหนือจากมอเตอร์ไซค์ที่เราได้ลุ้นทุกสัปดาห์แล้วนะเราก็ยังมีนี่ครับหมวกไหมพรมบาร์เซโลนาที่ใส่รองเท้าสตั๊ดเรอัลมาดริดแล้วก็ฟุตบอลบราซูก้า บอลที่จะไปเตะในบอลโลก 2014
ใช่ค่ะก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าคราวนี้เรามาดูเขาเรียกว่ารวมฮิตแขกรับเชิญที่เราเชิญมาจริงๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
มีทั้งดาราพิธีกรนักพากย์ชื่อดังเซเลบโน่นนี่นั่นจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราดูช่วงหน้าค่ะ
ต่างสุขสมนิยมยินดี